สวัสดีครับ อยู่กับผมเต Just A Golf นะครับในช่วง Just Test Rating Zone ครับวันนี้เราก็มาให้คะแนนไม้ที่ได้ไปลองกันอีกแล้วนะครับ ก็คือตัวล่าสุดนี้ครับก็คือเจ้าตัว QI 35 ของ TaylorMade แต่ตัวนี้นี่มาในเทปนี้เป็นตัว LS นะครับ <coughs> ก็ตัว LS คือตัว Low Spin ครับ ตัว Low Spin นี่คือตัวที่ตีต่ำตีพุ่งตัวทัวนั่นแหละเอาง่ายๆนะฮะ ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือพัฒนาต่อมาจาก LS ตัวเก่า ข้อเด่นๆที่เปลี่ยนแปลงเลยคือ 1 เรื่องของหมุดน้ำหนัก ถ้าเป็นตัวเดิมจะต้องใช้เป็น sliding weight ด้านหน้า แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น 3 จุดแล้วนะครับ ก็ย้อนกลับไปเหมือนกับในยุค R series แต่เมื่อเราดูจากข้างล่างขึ้นมาแล้วมันเหมือนคอบบ้าสุดๆเลยนะฮะ <coughs> มันค่อนข้างจะเหมือนคอบบ้านะสำหรับผม แล้วก็ มีเรื่องของ Speed Slot มาครับอยู่แล้วของทาง TaylorMade แล้วก็เรื่องของ Twist Face Carbon ที่เรียกว่าผมใช้คำว่าเขาพัฒนามาเป็น gen ที่ 4 แล้วอ่ะ เพราะ gen แรกก็คือ Stealth เนาะแล้วก็ไล่มา gen ที่ 4 ถามว่าเจ้าตัวนี้ เมื่อลองแล้ว รู้สึกยังไง ผมตอบเลยว่าอันดับแรกคือก้านที่เขา ติดมาให้เราได้ลองกันสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันเป็น ก้านฝั่งญี่ปุ่นนะฮะ มันเป็นตัว OEM ฝั่งญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่า ถ้าคุณจะเล่น TaylorMade จริงๆ แล้วเป็นไปได้คุณไปเล่นก้าน after market มันก็ไม่เสียหาย แล้วก็ดีกว่าก้านที่เขาติดมาด้วย คุณจะ custom ก็ได้นะครับ อยากจะบอกไว้ประมาณนั้นสำหรับคนที่เป็นแฟน fanboy TaylorMade แต่สำหรับผมผมกลับไปใช้คำว่าโอเคและชอบกับ <coughs> เจ้าตัวของสีดำมากกว่า เพราะตอนนี้ TaylorMade ตัวสีดำด้วยนะฮะ ตัวสีดำเนี่ยวางปั้งไปเนี่ยคือเหมือนตัวรุ่น R Series เลยนะฮะ เหมือนซีรีส์ R สมัยก่อนเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบความเป็น Classical TaylorMade ย้อนกลับไป 20 ปีที่แล้ว แล้วคุณชอบตระกูล R มาก R7 R5 R15 R1 เจ้าตัวนี้สามารถดึงคุณกลับไปได้ถ้าคุณสั่งสีดำนะครับ ใน QI ทั้งซีรีส์เลยนะ แล้วก็ตัว ทัวร์เนี่ยก็คือก็จะเหมือนพวก 430 ปกติแหละครับ แต่ตัวนี้มัน 460 นะด้วยคำที่บอกว่าเหมือน 430 คือ มันเป็นทรง pear shape และป่องกลาง เพราะฉะนั้นมันก็จะ เอาง่ายๆว่าถ้าไม่ติดอะไรมากก็จะ fade bias เล็กๆ <coughs> ตามธรรมชาติ fade bias เล็กๆ แล้วก็มีให้ loft ให้เรื่องแต่ 8 จนถึง 10.5 นะครับ แต่ว่า 8 น่าจะมีเฉพาะมือขวานะ ยังไงก็ต้องลองถามทั้งนั้น เพราะผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาเข้ามาขายหรือเปล่านะครับ ข้อดีคือเบา <laughs> ข้อดีคือเบาครับ ข้อดีคือเบา ข้อดีคือเบา แล้วก็เบาอ่ะ แล้วก็ ถ้าคนชอบเป็นแฟน TaylorMade แล้วคุณชอบความนุ่มของหน้า นุ่มแบบ ผมใช้คำว่านุ่มจนคล้ายๆ หน้า insert ที่เป็นยูริเทนของพัตเตอร์แล้วนะ คือแบบ คือ TaylorMade เขาก็บอกว่าหน้าเขาเป็นคาร์บอนมาแล้วก็มีการ ลงยูริเทนก่อน เพื่อความทนทานอะไรเงี้ยก็ โอเค ก็นุ่มจริง ตีไปก็ไม่รู้สึกอะครับ ว่ามันโดน หรือไม่โดน ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะแต่คือสำหรับผมผมรู้สึกว่า ผมยังคงเป็นพวกนัก Golf หัวโบราณที่ยังชอบความรู้สึกของไทเทเนียมอยู่ โดยที่ว่าส่วนประกอบที่เป็นไทเทเนียมของเขาเนี่ย ก็ยังคงมีอยู่นะครับ ก็คือตัวโครง body โครงหน้ามันที่เอาหน้าไม้ไปแปะ แล้วก็มีไอตัว speed slot แล้วก็มีไอตัวหมุดน้ำหนักอยู่หนึ่งตัวนะครับ ที่หมุดน้ำหนัก2ตัวที่ไปประกบอยู่ นะฮะส่วนหมุดน้ำหนักหลังก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วนอกนั้นก็จะเป็น Carbon Crown carbon sole แล้วก็ carbon wing ที่มาครอบแบบเนี้ย ลักษณะคล้ายๆกับพวกที่ทำตั้งแต่ซิมทัวร์ครับ <coughs> ที่แยกมาเป็น4ชิ้นแล้วก็มาประกอบนะฮะ ก็โอเคนะ สำหรับคนที่เป็น fanboy TaylorMade แบบชอบจริงๆเลย นะจ๊ะ ก็ โอเคสำหรับผมผมเรียกว่ามันเป็นไม้ low spin ที่ค่อนข้างโอเค shape shot ได้ดั่งใจไหมคำตอบคือได้ แต่มันติดสำหรับผมติดเรื่องเดียวเลยคือ ความรู้สึกตอน Impact ผมไม่มี มันรู้สึกมันเหมือนกับมันผ่านแล้วมันก็แวบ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 ไปครับ ใช่ สำหรับผมอาจจะต้องเปลี่ยนก้านหรือไม่ก็อาจจะต้องเพิ่มน้ำหนักหัวหน่อยไขออกก็ฉีด hot melt เข้าไปให้หัวมันรู้สึกมากกว่านี้หน่อยนะครับ <coughs> ก็ยังไงก็ลองไปดูนะฮะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกครับว่า หน้าไม้เขาอะเป็นหน้าไม้คาร์บอนที่มี PU polyurethane เคลือบอยู่ เพราะฉะนั้นความรู้สึกมันเหมือนไม้พัตเตอร์ insert อะแล้วผมแบบ ผมพัตเตอร์ insert หลังๆเนี่ยพัตแล้วไม่รู้สึกเพราะลูก Golf มันนุ่มขึ้นหรืออะไรก็ตามนะครับตอนนั้นพัตแล้วมันไม่รู้สึก มันรู้สึกเหมือนพัตไม่โดน มาเป็นเจอตัว driver ของ TaylorMade ตัวนี้ผมรู้สึกอะไอ้ยะ ไม่โดนเหมือนกันเว้ย <laughs> แต่โดยรวมการ shape shot หรือการ control spin ให้ลูกพุ่งลูกสูงลูกต่ำทำได้ หมด นะครับ ยังคงเป็นตัว LS ที่สั่งได้ ถ้าเทียบกันผมว่ามันก็ถ้าที่ตอนนี้ที่มีในบ้านนะ ก็คือตัว M1 430 2016 ทรงเดียวกันเลยมาหัวเหมือนกันทรงหัวทรงเดียวกันต่างกันที่top line สีทำคนละแบบหน้าเป็นคาร์บอนหน้าเป็นไทเทเนียม ตำแหน่งการวางตัว sliding weight กับตำแหน่งการตามตัว weight ก็ นะครับ ตามที่บอกเลยว่ามันดีขึ้น ในระดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง top line เรื่องอะไรต่างๆ ก็ตาม แต่มันก็ยัง สำหรับคนหัวโบราณแบบผมผมก็ยังมองว่ามันไม่ตึบมันไม่ตึบมันความรู้สึกมันนุ่มไปนิดนึง นะถ้าเป็นแฟน TaylorMade ชอบก็ยินดีด้วยครับ ที่คุณจะได้ไม้ใหม่ที่เบาขึ้น เร็วขึ้น control ได้ ดีขึ้น แต่คุณก็ จะต้องแลกมากับความนุ่ม พอสมควร นุ่มแบบไม่รู้สึกเลยว่าโดนไม่โดนนะสำหรับผมนะ แต่สำหรับคุณก็อาจจะชอบเพราะมันเบามันดีมันเท่ นะ แต่สำหรับแฟนๆ TaylorMade ที่เป็นหัวโบราณแบบผมและอยากจะกลับไปหาพวกซีรีส์ R ไม่ว่าจะเป็น R R5 R7 R7 Super Quad R9 นะอย่างเงี้ย สั่งสีดำครับนะฮะถ้าเขาให้สั่งนะแต่ผมจำได้มันมีสีดำอยู่นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่บอกมาทั้งหมดแล้วก้านที่ใส่มาให้ลองตีเป็นก้าน Dynamazzz for TaylorMade นะจ๊ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความดื้อๆดื้อๆดื้อๆนิดนึงนะครับ ก็ เดี๋ยวว่าไงเดีย มันก็ ท้องมัน3กว่าครับ มันก็ ค่อนข้างให้ตัวอยู่ ระดับหนึ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ตามคาดแหละครับว่า หัวทัวแต่เสียบกั้นง่ายและกั้นเบา เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ตรงสเปคผมแต่อาจจะตรงสเปคอะไรท่านที่มีปัญหาเรื่องการตีลูกที่ spin มากเกินไปการตีลูกที่เข่าซ้ายมากเกินไปเอาตัวนี้มาช่วยก็จะโอเคขึ้นนะครับโอเคทั้งหมดทั้งมวลขออนุญาตให้คะแนนนะครับ ผมให้คะแนนอยู่ที่ 8.5 ครับ ถามว่าทำไมผมให้ 8.5 ถ้า อันนี้ก็ทุเรศไปถ้าบอกตรงก็คือถ้า หน้าเป็นไทเทเนียม ผมว่าผมให้ เยอะกว่านี้ หรืออาจจะเต็มเลยก็ได้ เพราะเมื่อวางจาก top line ข้างบนแล้ว มันคือหัว TaylorMade ที่ น่าตีมาก แต่ feel โดยรวมทุกอย่างสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันเบาไปหมดเลย ซึ่ง มันก็ไม่ได้เลวร้าย แต่แค่ตอน Impact มันไม่มีความรู้สึกที่ผมต้องการ เท่านั้นแหละครับ แต่นอกนั้นสำหรับมือใหม่หรือคนที่ต้องการเข้ามาเล่นใหม่ ๆ มันเหมาะ มากสำหรับคนที่ต้องการจะให้ลูกพุ่ง แต่ไม่ได้ต้องการไม้ที่แบบตียากอะไรเบอร์นั้นนะ ตัวนี้ก็โอเคครับ เพราะหัวมันเบาค่อนข้างตีง่ายนะครับ สำหรับผมผมก็ให้ประมาณนี้แหละครับ ก็ ยังไงก็ไปลองกันดูก่อนนะ อย่างที่บอกว่ายังไงก็ต้องไปลองก่อน ถ้าไม่ลองก่อน คุณจะไม่รู้เลยว่า คุณเหมาะหรือไม่เหมาะกับมัน คุณชอบหรือไม่ชอบกับมันอะไรแบบนี้นะครับ ยังไงก็แนะนำว่าให้ไปลองก่อนนะ ผมไม่ได้bias นะ แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่า ถ้าเทียบกับตัว LS ของ Qi10 ที่ผ่านมา เจ้าตัวนี้ก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้น ใน way ของเขา ใน way ของ Carbon ใน way ของความเร็ว ใน way ของความเบา นะ ประมาณนี้แหละ ไม่อยากจะเทียบเป็นอะไรเลย เพราะว่าความรู้สึกมันไม่ค่อยชัด <coughs> ความรู้สึกไม่ค่อยชัด ถามว่า stable ไหม คือพอย้ายหมุดน้ำหนัก สามตัวไปมาแล้วเนี่ย จะให้เป็น fade เป็น draw เป็นอะไรเนี่ย มันไปตามนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงหรอกว่า มันจะไม่ช่วยเหลือคุณแม่อะไรคุณมันช่วยเหลืออยู่แล้ว มันช่วยเหลือมากๆเลย หลอบสลีว่าทำหน้าที่ของมันตามปกตินะครับ เพราะฉะนั้นก็ตามคะแนนที่ให้ไปครับ แล้วก็ตามที่บอกครับว่ากรุณาไปลองก่อนไป test ดูก่อน เพราะว่า เดี๋ยวนี้มันมี demo ให้ลองให้ test ก็กรุณาไป test ไปอะไรเพื่อเปรียบเทียบ ของตัวคุณเองกับผมนะครับ นะประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่ติดตามกันมานะฮะ แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยข้างล่างครับ นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ <coughs> มี Open Chat นะครับ ของทาง YouTube ไม่ใช่ของทาง Line นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากอะไรอยากไปคุยกันใน Open Chat ก็ได้ครับ ดูแล้วก็ไปคุยต่อกันนะครับ แบบว่าอยากจะแบบ ยืนหยัดเพื่อแบรนด์ไม่ใช่นะ ไอ้อ้วนมึงจะพูดอย่างนี้ไม่ได้ให้คะแนนแค่นี้ไม่ได้เหตุผลแบบนี้แบบนี้ใน Open Chat ครับ ในไลฟ์ครับ ถ้ามีก็เข้ามาพูดได้ครับ ไม่ได้ bias อะไรกันอยู่แล้วครับ ยินดีพูดคุยทุกคนนะครับ เพราะว่าเหมือนที่บอกครับมีชอบก็มีไม่ชอบนะครับ มีไม่ชอบก็มีชอบเป็นเรื่องปกตินะฮะ แล้วก็ donate ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวขึ้น QR code ให้ครับ ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับคนที่ donate ช่วยพัฒนาช่องนะครับ แล้วก็เรื่องของ Membership นะฮะ ลงไปดูด้านล่างได้เลยครับ มีอยู่3ลำดับนะฮะ ก็เลือกเอานะครับ ได้อยากสนับสนุนแบบไหนก็เชิญครับ เพราะแต่ละอันก็จะมีเรื่องของสิทธิพิเศษที่ต่างกันนะครับ แล้วก็ FM 99 ครับ Active Radio จัดอยู่ครับพฤหัสศุกร์นะฮะ9โมง10โมง แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง YouTube ของ FM 99 นะครับ เพราะงั้นไม่มีแล้วละครับกราบขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูกัน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย